ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับชาติไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกหรือในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับการใช้ผู้เล่นมากประสบการณ์นั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญในการฝ่ามรสุมเกมที่กดดันในแต่ละรอบแต่แน่นอนว่าการพาเด็กดาวรุ่งหน้าใหม่เข้าไปร่วมการแข่งขันด้วยไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นนะครับมันก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันยิ่งถ้าแข้งหน้าใหม่คนไหนฟอร์มดีมาจากเกมลีกมีกุนซือคนไหนบ้างแหละครับที่ไม่อยากนำพาไปเล่นในเกมสำคัญด้วยยูโร 2024 ใกล้เข้ามาแล้วนะครับและทัวร์นาเมนต์นี้มีดาวรุ่งหลายๆคนที่ถูกจับตามองบางรายถือว่าโดนพูดถึงกันเป็นวงกว้างอยู่แล้วเช่นคอบบี้ไมนูทุกคนรอชมว่าเขาจะทำผลงานออกมาได้ดีหรือไม่แต่ก็จะมีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่น่าสนใจและน่าจับตามองไม่แพ้กันเราหยิบเอา7ผู้เล่นป้ายแดงที่น่าติดตามฟอร์มการเล่นในศึกยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนีหนนี้ว่าจะสร้างชื่อเสียงในระดับชาติออกมาเป็นแบบใด 1. อดัม วาร์ตัน การมีชื่อมาติดทีมชาติของอดัม วาร์ตันถือเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์บรรดากูรูเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ เพราะแกเร็ธ เซาเกตเลือกนำนักเตะจากคริสตัลพาเลซเข้ามาติดและได้ตัดชื่อผู้เล่นชื่อดังออกหลายๆคนทิ้งไปอย่างน่าเหลือเชื่อ วาร์ตันไม่น่าจะเป็นที่รู้จักสำหรับผู้ชมทั่วไปซึ่งเขาใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลนะครับเขาก็ได้รับโอกาสจากกุนซือสิงโตคำรามในทันทีนับจากที่คริสตัลพาเลซซื้อนักเตะรายนี้มาจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์ด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์โดยสัญญา 5 ปีครึ่งเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแน่นอนว่าวาร์ตันไม่น่าจะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในศึกยูโร 2024 หนนี้เพราะกองกลางของทีมชาติอังกฤษมันก็มีผู้เล่นระดับสตาร์ที่เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดิคแคนไรซ์จูดเบลลิงแฮมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือแม้กระทั่งคอบบี้ไมนูที่ก็รอโอกาสนี้อยู่เช่นกันเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนัดที่พวกเขาจะพบกับสโลวีเนียเป็นไปได้ว่านะครับวาร์ตันอาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงหากพวกเขาทีมชาติอังกฤษนั้นสามารถเริ่มต้นได้ดีใน2นัดแรกและการันตีตัวเองผ่านเข้ารอบได้แล้ว 2. แม็กซิมิเลียน ไบเออร์ ปีกชาวเยอรมันวัย 21 ปีเป็นผู้เล่นใหม่ที่น่าจับตามองนะครับเขาสูง 6 ฟุต 1 นิ้วเป็นแข้งดาวรุ่งที่มี skill การเลี้ยงบอลที่ไม่ธรรมดาถือเป็นกองหน้าที่ดูจะเป็นทรงพิมพ์นิยมของประเทศไปซะแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาแข้งวัย 21 ปียิงไปแล้ว 16 ประตูให้กับฮอฟเฟนไฮม์พร้อมพาทีมจบอันดับ 7 ของตารางซึ่งน่าสนใจว่าเจ้าตัวนั้นจะได้โอกาสลงสนามและคว้าโอกาสนั้นไว้ได้หรือไม่เพราะทัพอินทรีเหล็กเป็นทีมที่มีปัญหากับตำแหน่งกองหน้ามาโดยตลอดในการมีดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับมันก็อาจจะสร้างโมเมนต์สำคัญในทัวร์นาเมนต์ให้ทีมเจ้าภาพก็เป็นได้คู่แข่งต้องจับตามองเขาไว้ให้ดีๆนะครับ 3. มอร์เทน ยูมัน นักเตะจากสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ในทีมชุดที่ผลงานสุดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับทีมแพ้ไปเพียงแค่ 2 นัดในลีกตลอดฤดูกาล 2023-2024 เขาเองก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จนั้นเช่นกันยูมันไม่ได้ถือว่าเป็นผู้เล่นระดับดาวรุ่งเลยนะครับเจ้าตัวมีอายุ 24 ปีเข้าไปแล้วแต่เพิ่งได้ติดทีมชาติไปเมื่อช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมาและเขาเองก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักในบ้านเราแต่มิดฟิลด์รายนี้เขาน่าจะพร้อมสำหรับสร้างผลงานในศึกยูโร 2024 ยิ่งถ้าฟอร์มออกมาดีหลังจบทัวร์นาเมนต์เขาอาจจะกลายเป็นผู้เล่นค่าตัวแพงในสโมสรที่ใหญ่กว่าสปอร์ติ้งก็เป็นได้ 4. อันโตนิโอ ซิลวา เซนเตอร์แบ็กวัย 20 ปีของโปรตุเกสนะครับมีความเร็วความคล่องตัวแต่ก็มีส่วนสูงถึง 6 ฟุต 2 นิ้วหรือ 187 เซนติเมตรเบนฟิก้ากำลังปลาบปลื้มกับผลงานของเขาและนี่จะกลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกจับตามองในตลาดซื้อขายแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับยูโร 2024 ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของเขาไม่แพ้กันหากโชว์ฟอร์มไม่ดีเขาก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายไปยังทีมใหญ่ๆในช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็เป็นได้ 5. ลามีน ยามาล ผู้เล่นวัย 16 ปีที่ถูกพูดถึงกันมาตลอดจนกระทั่งเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาและมันก็มาถึงวันที่เขาจะได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ให้กับทีมชาติสเปนซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ใครหลายคนจับตามองเป็นอย่างมากนะครับปีกรายนี้ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับเจ้าบุญทุ่มเมื่อฤดูกาลที่แล้วจนทำให้หลุยส์เดลาฟูเอนเต้กุนซือกระทิงดุไม่พลาดที่จะเลือกนักเตะรายนี้เข้ามาอยู่ใน 26 ผู้เล่นที่ได้ลงแข่งขันในยูโร 2024 หลังจากติดทีมชาติมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว 6. นิโก้ วิลเลียมส์ อีกหนึ่งดาวรุ่งจากทีมชาติสเปนและกำลังจะเป็นคู่พี่น้องที่โด่งดังอยู่ในลาลิกาสเปนนะตอนนี้นิโก้เป็นดาวเด่นของแอตเลติกบิลบาเขาลงสนามให้ทีมไปแล้ว 100 กว่านัดนะครับในวัยเพียงแค่ 21 ปีต้องยอมรับว่าทีมชาติสเปนในมือของเดลาฟูเอนเต้นั้นเป็นทีมนำเข้าผู้เล่นดาวรุ่งจากในอดีตที่เจ้าตัวนั้นก็เคยคุมทีมชาติชุด U21 มาก่อนเราจะได้เห็นแข้งอายุต่ำกว่า 25 ปีมากมายในยูโร 2024 ครั้งนี้วิลเลียมได้รับการขนานนามอย่างกว้างขวางถึงการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์แต่มันก็มีข่าวลือเรื่องค่าเหนื่อยของเขานะครับที่สูงเอามากๆนั่นอาจจะทำให้หลายๆทีมต้องยอมถอยออกมาก่อนและรอดูว่าทัวร์นาเมนต์นี้เขาจะเฉิดฉายได้มากน้อยขนาดไหน อาร์ด้า กือแล นักเตะดาวรุ่งทีมชาติตุรกีถูกจับตามองเป็นอย่างมากและยาวนานตั้งแต่ตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดก่อนจะย้ายมาสู่ถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวเมื่อปีที่ผ่านมาแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ในฤดูกาล 2023-2024 เจ้าตัวต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บเลยยังไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่น่าตกใจคือเขาลงสนามให้กับทีมไปเพียงแค่ 10 นัดในลีกแต่ในจำนวนดังกล่าวเขาทำได้ถึง 6 ประตูถือเป็นตัวรุกที่ไม่ธรรมดาในอนาคตอย่างแน่นอนคือแลจะได้รับโอกาสกับทีมชาติอย่างเต็มรูปแบบแน่นอนหากไม่เจ็บซ้ำไปซะก่อนนะครับเขาจะได้โชว์ผลงานอันยอดเยี่ยมหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของทีมด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าตุรกีไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่หนักมากทัพไก่งวงจะลงแข่งขันในกลุ่ม F ร่วมกับจอร์เจียโปรตุเกสและสาธารณรัฐเช็กถ้ามองจากหน้าเสือนะครับพวกเขามีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax